ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนสละพี่พิชัยนะครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง นะครับ หลายปีแล้วไม่ได้เข้ามาเยี่ยม นะครับ วันนี้ก็มาเข้ามาเยี่ยมเยียน นะครับสวนสละไปนี้ทำดีนะครับไอ้นี้เครื่องหมายแบบนี้ก็นะครับ เขาบอกว่าเริ่มผสมเกสรก็คือวันที่5นะครับ เนี่ยนะครับก็มีการผสมเกสร นะครับเอาเข้ามาได้นะครับสวนสละพี่พิชัย นะครับ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับตอนนี้ สวนพี่พิชัย นะครับแปลงนี้เราทำเกษตรท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะครับ ซึ่งตอนก่อนก็ทำรายการออกโทรทัศน์ไปแล้วรอบนึง นะครับ ก็มาเยี่ยมถิ่นฐานบ้านเกิดเก่า นะครับ สมัยก่อนก็เรามาทำปุ๋ยขายปุ๋ยให้แกอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนนานนะครับ วันนี้ผ่านมาทางจังหวัดระยองก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่พิชัย นะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมเยียนแปลงสละ ของพี่พิชัยแปลงนี้ นะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็ใช้ปุ๋ยเราอยู่ นะครับ สมัยก่อนใช้ปุ๋ยภูตะวันอยู่ นะครับแต่หลังๆตัวแทนจำหน่ายไม่ค่อยได้เข้ามา ผมก็ยังไม่ได้จะใช้ไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็แปลงสละคุณพิชัย นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง นะครับ ก็ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวได้นะครับ ตรงนี้เป็นสวนสละท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ นะครับ เป็นสละโด่งดังอีกที่หนึ่งนะครับของประเทศไทย นะครับ ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ